คุ้มค่า
ทุกนาที
ดูทีวีสีช่อง 3คือวิทยุยังไงคะ
ช่อง
วันนี้
อธิบายหน่อยงานอะไร
เรามาร่วมงานช่อง 3
พี่โตมากับช่อง 3
ใช่
คุณนี้ล่ะโตมาจากช่อง 3ไหม
โตมาจากช่อง 3แล้วอยู่ช่อง 3
เออ
น้องแคม
อ๋อ
ทีมฟุตบอลมีสองสี
เออ
สีแรกสีพีชนี่สีพีช
อ๋อวาวาสีพีช
ทีม
เออ
ดี
เดี๋ยว ชนะไหมชนะไหมเธอ เชียร์อะไรนะสีพีช
เข้าไม่สนุกหรอก เอาไปเลย
เจวาวาบอกว่าเชียร์สีพีชสีพีชชนะเลย เขาบอกว่า ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาเชียร์สีพีชสีพีชชนะแล้ววันนี้คุณมากับดวงเหรอ
ไม่ใช่มาแบบ
เออ กำลังโฆษณาอยู่แล้วเราก็ต้องนี้เลยพี่เจว่า เชียร์สีพีช นี่สีฟ้าแต่ก็โอเคไง
ตัวมาเพื่อสีพีชแล้วก็ชนะเลย
สุดยอด ยินดีกับสีพีชด้วย ส่วนสีน้ำเงินก็สีขาวไม่เป็นไร หลงสีแล้วเพราะว่ายิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก โอ้ยิ่งใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ยเล่นใหญ่มาก เล่นใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากโอ้54 ปี